มากันที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะซึ่งก็ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนชูแนวคิด Triple Smart ค่ะต่อยอดโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศไทยค่ะ Triple Smart เป็นแนวคิดที่รวม Smart Grid Smart Education และ Smart Thailand ไว้ด้วยกันนะคะโดยผนึกกำลังจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่ตั้งเป้าเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตอบรับการเข้าร่วมประชาคมอาเซียนในปี 2558 ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.นะคะ และบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือว่ากสท.ค่ะ เพื่อเดินหน้าโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาบุคลากรและแบ่งปันข้อมูลทรัพยากรอุปกรณ์เครื่องมือและเทคโนโลยีในโครงการนี้ค่ะจะครอบคลุม 4 เรื่องก็คือจัดกิจกรรมร่วมกันทางวิชาการร่วมวิจัยตลอดจนสนับสนุนและพัฒนาเครื่องมืออุปกรณ์และซอฟต์แวร์นะคะรวมไปถึงการร่วมพัฒนาและสนับสนุนทรัพยากรบุคคลและร่วมมือในโครงการสหกิจศึกษาค่ะ
คนเหล่านี้เนี่ยจะเชี่ยวชาญใน3สาขาไม่ใช่1สาขาแล้ว เราผลิต1สาขามาต้องนานแล้ว เราผลิตคราวนี้เนี่ยมันก็รวมกันเป็น3สาขา เพราะนั้นก็คนที่จบออกไปเนี่ยจะสามารถทำงานได้ดีขึ้น อันนี้ก็เป็นโครงการนำร่อง
โครงการนี้มีกรอบความร่วมมือ 5 ปีนะคะหรือว่าตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนนี้ถึง 10 กันยายน 2560 โดยจะเริ่มการเปิดรับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์เข้าศึกษาก่อนเข้าเลือกผู้เข้าร่วมโครงการ 100 คนเพื่อพัฒนาบุคลากรให้ตอบรับกับการพัฒนาของประเทศค่ะ